พาปิ๊ดปิ๊ดไปไหน วันนี้พี่ตองกับแม่เอ๋มาเก็บ มาตัดหญ้าในบ้านให้น้องด้วยนะลูก ตรงนั้นน่ะเย็นมากชอบเห็นไหมเห็นไหมขุดแล้วก็เอาปิ๊ดปิ๊ดหลบ <laughs> มุมเย็นของน้องเลยอ่ะเย็นเย็นมุมนี้สบายมากเลยลูก โอ้เอี่ยมเลยนะ นี่เปิดน้ำให้น้อง เปิดน้ำให้น้องอยู่ น้องลงมาแช่นะลูก นี่ แอน หาแบบแม่ได้ลูก หาแบบแม่ดิ นี่กินข้าวท่ามกลางธรรมชาติ กินกับดินกับทราย <laughs> กลัวน้องไม่เข้าไปไงเลยมาให้น้องกินตรงเนี้ย อร่อยไหมลูกมีอกไก่ด้วยมีอกไก่ของแอนแอนด้วย ไม่มา กินไปลูกไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกา แม่เอากินไปลูกอย่าไปสนใจพี่แอน กินไปกินไป กินไปครับกินไปครับ